สวัสดีค่ะ เจี๊ยบช่องสงสัยจังค่ะ กลับมาพบกันใน EP ที่ 3 แล้วนะคะสำหรับ EP นี้ค่ะ เจี๊ยบจะมารีวิวกาแฟโบราณตรางูเห่าค่ะ นี่เลยค่ะ เจี๊ยบเห็นเขาวางขายคู่กันอยู่ 2 สูตรค่ะ ก็เลยสงสัยค่ะว่าเขาจะมีความแตกต่างกันยังไง วันนี้เจี๊ยบก็เลยหยิบขึ้นมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ โดยที่ซองสีเหลืองเป็นสูตร1ค่ะ สูตรดั้งเดิมค่ะ ซองสีน้ำเงินเป็นสูตร2ค่ะ สูตรเข้มข้นค่ะ ถ้าเขามีมากกว่า2สูตรต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะตอนที่เจี๊ยบไปเนี่ยจะเห็นเขาวางขายอยู่คู่กันแค่2สูตรค่ะ มาค่ะ เราไปชงแล้วก็ไปชิมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตัวแรกเป็นกาแฟโบราณผสมสูตร1ตรางูเห่าห่อสีเหลือง เป็นสูตรดั้งเดิมค่ะ น้ำหนัก 300 กรัม เจี๊ยบซื้อมา 22 บาทค่ะ ส่วนประกอบสำคัญโดยประมาณ กาแฟ 30% น้ำตาลทรายขาว 30% เมล็ดข้าวโพด 20% น้ำตาลทรายแดง 10% เมล็ดถั่วเหลือง 8% เนยเทียม 1% เกลือไอโอดีน 1% ค่ะ ตัวที่2เป็นกาแฟโบราณผสมสูตร2ตรางูเห่าห่อสีน้ำเงิน เป็นสูตรเข้มข้นค่ะ น้ำหนัก 350 กรัม เจี๊ยบซื้อมา 28 บาทค่ะ ส่วนประกอบโดยประมาณ กาแฟ 40% น้ำตาลทรายขาว 35% เมล็ดข้าวโพด 10% น้ำตาลทรายแดง 8% เมล็ดถั่วเหลือง 5% เนยเทียม 1% เกลือผสมไอโอดีน 1% ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันด้วยการตวงกาแฟกันก่อนนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดเคลียร์น้ำหนักตาชั่งก่อนนะคะ ตัวแรกเป็นสูตรสีเหลืองค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีตราชั่งแบบนี้ค่ะ กาแฟ1แก้ว เจ๊จะใช้กาแฟ1ช้อนครึ่งค่ะ นี่ค่ะ ตักพูนๆแบบนี้เลยนะคะ กาแฟ1ช้อนครึ่ง น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ30กรัมค่ะ เจี๊ยบจะชงสูตรละ2แก้วนะคะ เจี๊ยบก็จะตักเพิ่มอีก1ช้อนครึ่งค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ในการตักแต่ละครั้งน้ำหนักมือเราจะไม่เท่ากันนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆชงทานจริงๆก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ที่เจี๊ยบใช้ตราชั่งก็เพราะเจี๊ยบแค่ต้องการจะลดตัวแปรในการที่จะนำทั้งสองสูตรมาเปรียบเทียบกันเฉยๆค่ะ ตัวที่2จะเป็นสูตรสีน้ำเงินค่ะ เจี๊ยบจะตักกาแฟออกมาที่3ช้อนพูนๆค่ะ นี่ค่ะ แอบไปทำสัญลักษณ์มานิดนึงค่ะ จะได้ไม่งง ไม่รู้ว่าเพื่อนๆมองในกล้องจะเห็นไหมนะคะ ว่าสูตร1ซองสีเหลืองเนี่ย ตัวผงกาแฟเขาจะสีอ่อนกว่าสูตร2ซองสีน้ำเงินอยู่นิดหน่อยค่ะ เมื่อเราตวงกาแฟได้แบบนี้แล้ว เจี๊ยบก็จะเติมน้ำร้อนจัดปริมาณ10ออนซ์ลงไปในผงกาแฟทั้ง2ตัวเลยค่ะ หลังจากนั้นก็แค่คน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 ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จากนั้นเจี๊ยบจะพักกาแฟเอาไว้ 5 นาทีค่ะ วิธีนี้จะทำให้เราสกัดได้น้ำกาแฟที่เข้มข้นมากๆเลยค่ะ พอเราพักกาแฟไว้ครบเวลาแล้ว เราก็จะมากรองกากกาแฟกันค่ะ ด้วยความที่กาแฟเขาไม่ได้มีความอุ้มน้ำเยอะเหมือนผงชา เราก็เลยไม่ต้องใช้ที่คีบอาหารมาช่วยบีบสกัดน้ำกาแฟเลยค่ะ แค่เราใช้ช้อนบิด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 แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ พอเราสกัดน้ำกาแฟเสร็จแล้ว เราก็มาเริ่มขั้นตอนการชงกันเลยค่ะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นสูตรสีเหลือง ฝั่งขวามือจะเป็นสูตรสีน้ำเงินนะคะเพื่อนๆ โดยเจี๊ยบจะชงเป็น Oliang และกาแฟโบราณค่ะ แก้วที่เป็น Oliang เจี๊ยบจะใส่น้ำตาลทรายลงไป1ช้อนโต๊ะแบบปาดนะคะ เนื่องจากเจี๊ยบไม่ค่อยทานหวานนะคะ เลยใส่น้ำตาลแค่1ช้อนโต๊ะ ถ้าเพื่อนๆลองไปทำตามแล้วขมไป เพื่อนๆสามารถเติมน้ำตาลลงไปเพิ่มอีก1ช้อนโต๊ะ หรือสามารถปรับความหวานได้ตามความชอบเลยนะคะ ส่วนแก้วที่เป็นกาแฟโบราณ เจี๊ยบจะใส่นมผสมปริมาณ 70 ml ลงไปค่ะ สำหรับนมผสมวันนี้เจี๊ยบขออนุญาตไม่ทำให้ดูนะคะ แต่เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูย้อนหลังได้ใน EP ที่ 1 และ EP ที่ 2 เลยค่ะ หลังจากนั้นเจี๊ยบจะเติมน้ำกาแฟที่เราสกัดไว้ลงไปค่ะ แก้วที่เป็น Oliang เจี๊ยบจะใส่น้ำกาแฟลงไปปริมาณ 5 ออนซ์ค่ะ ส่วนแก้วที่เป็นกาแฟโบราณ เจี๊ยบจะใส่น้ำกาแฟลงไปปริมาณ 4 ออนซ์ค่ะ เสร็จแล้วเจี๊ยบจะใช้ที่ตีฟองนมช่วยคนผสมให้เข้ากันนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เรามาใส่น้ำแข็งแล้วก็ไปชิมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ถึงเวลาที่เจี๊ยบชอบที่สุดแล้วค่ะ ฝั่งซ้ายมือเจี๊ยบนะคะ จะเป็นสูตรสีเหลืองค่ะ ฝั่งขวามือเจี๊ยบจะเป็นสูตรสีน้ำเงินค่ะ ตอนที่กรองกากกาแฟค่ะ เจี๊ยบก็แอบดมกลิ่นเขานะคะ กลิ่นของทั้งสองสูตรเขาก็ไม่เหมือนกันนะคะ กลิ่นของสูตรสีเหลืองเนี่ยเขาจะแบบกลิ่นเหมือน เนยๆถั่วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบเป็นกลิ่นแบบมันๆนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วน สูตรสีน้ำเงินนะคะ เขาจะกลิ่นแบบหอมแบบกลิ่นคั่วๆกลิ่นกาแฟจะแบบ มาเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คือแบบกลิ่นเขาจะเป็นกลิ่นแบบคั่วๆค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันดูนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบขอชิมแบบ Oliang กับ Oliang กาแฟโบราณกับกาแฟโบราณนะคะ จะได้แบบเปรียบเทียบกันเป็นแบบ สูตรต่อสูตรไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับรสชาติของ Oliang สูตรสีเหลืองนะคะ จะรู้สึกว่ารสชาติเขาค่ะ จะแบบ เป็นกลิ่นหอมๆ เนยๆ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีความติดเปรี้ยวค่ะ ส่วนของสูตรสีน้ำเงินนะคะ เขาจะ เข้มขม คือตอนนี้ขมติดคอเลยค่ะ แล้วก็ หอมๆกาแฟมาบางๆ ส่วนรสชาติเปรี้ยวเนี่ย ก็มีติดเปรี้ยวนิดเดียวนะคะ แต่นิดเดียวค่ะ น้อยกว่าของสูตรสีเหลืองค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกาแฟโบราณกันนะคะ ขออีกทีนึงค่ะ คือ สำหรับรสชาติของกาแฟโบราณสูตรสีเหลืองนะคะ จะรู้สึกว่าเขาจะมีความนุ่ม แล้วก็มีความหอมๆเนยๆถั่วๆมันๆอย่างเงี้ยค่ะ จากตอนแรกที่จะบอกว่า Oliang ของเขาอะค่ะ จะมีความติดเปรี้ยว แต่พอเติมนมเข้าไปปุ๊บ จะไม่รู้สึกถึงความติดเปรี้ยวนั้นเลยค่ะ แล้วก็ส่วนกาแฟโบราณสูตรสีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะคิดว่าเขามีความเข้มสู้นมได้ดีเลยค่ะ แล้วก็เขาจะมีความแบบหอมๆกลิ่นคั่วๆแล้วก็มีกลิ่นแบบกาแฟลอยขึ้นมาบางๆอย่างเงี้ยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่แบบชอบทานกาแฟเข้มๆนะคะ เจี๊ยบแนะนำให้ลองเป็นตัวสีน้ำเงินค่ะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ชอบกาแฟโบราณ นุ่มๆอะค่ะ เจี๊ยบแนะนำให้ลองเป็นสีเหลืองดูนะคะ ค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของเจี๊ยบเท่านั้นนะคะ ส่วนเพื่อนๆชอบตัวไหน เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกับเจี๊ยบได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ